ที่หมู่ 4 บ้านใหม่สามัคคี ตำบลห้วยโป่ง อำเภอหนองไผ่ จังหวัดเพชรบูรณ์ นายเสกสรร กลิ่นพูน นายอำเภอหนองไผ่ เป็นประธานเปิดโครงการ ทุ่งรักนาเรา ปลูกข้าวปันรักปันสุขครั้งที่ 3 โดยมีนายโกมล วงษ์บัณฑิต นายกอบต.ห้วยโป่ง ในนามคณะกรรมการดำเนินโครงการกล่าวรายงาน พร้อมด้วยนายวรโชติ สุคนขจร สส.เพชรบูรณ์เขต 4 พรรคพลังประชารัฐ ร่วมพบปะพี่น้องประชาชน ภายในงานยังมีผู้นำท้องถิ่น กำนัน ผู้ใหญ่บ้าน ครูนักเรียน และประชาชนในพื้นที่เข้าร่วม บรรยากาศเป็นไปด้วยความอบอุ่นและความสามัคคี โครงการทุ่งรักนาเราปลูกข้าวปันรักปันสุข จัดขึ้นต่อเนื่องเป็นปีที่ 3 โดยต่อยอดมาจากโครงการปันรักปันสุข มีเป้าหมายเพื่อส่งเสริมและอนุรักษ์ประเพณีการทำนาของไทย อันเป็นรากฐานสำคัญของวิถีชีวิตและวัฒนธรรม สร้างความรักความสามัคคี และปลูกฝังจิตสำนึกที่ดีแก่ชุมชน อีกทั้งยังเป็นการบูรณาการความร่วมมือ ระหว่างภาครัฐ ภาคเอกชน ผู้นำชุมชน และประชาชนทุกภาคส่วน นายโกมล วงษ์บัณฑิต นายกอบต.ห้วยโป่ง กล่าวย้ำว่าโครงการนี้ไม่เพียงแต่เป็นการปลูกข้าว แต่ยังเป็นการสืบสานภูมิปัญญาและมรดกทางวัฒนธรรมอันทรงคุณค่าให้คงอยู่สืบไป พร้อมทั้งตั้งเป้าขยายผลให้ครอบคลุม และเกิดประโยชน์สูงสุดแก่ประชาชนมากยิ่งขึ้น โดยที่กิจกรรมภายในงานประกอบไปด้วยการลงแขกดำนา ซึ่งสะท้อนถึงความร่วมมือของชุมชน รวมทั้งการแสดงศิลปะวัฒนธรรมท้องถิ่น การรำประกอบเพลง สร้างความประทับใจแก่ผู้เข้าร่วมงาน โครงการนี้นับเป็นอีกหนึ่งความสำเร็จของการมีส่วนร่วมจากทุกฝ่ายที่มุ่งรักษาวิถีการทำนาไทย และถ่ายทอดคุณค่าทางวัฒนธรรมสู่คนรุ่นใหม่อย่างยั่งยืน
ปรบมือให้กับสาวนาหารักหน่อยครับ
สาวชาวนาจังน้องบ่มีไผมองมาจ้องมาหา บ้านอยู่เมืองอุบล บ่มีคนเมตตาเคยเป็นสาวนาหาคู่บ่มี ทุกข์แล้วมาทุกข์แท้นอตั้งตาเฝ้ารอแฟนบ่พ้อสักที ลำนี้ตั้งแต่มันกลางดำนาจนแห้งเป็นกลางหน้าบ่งามคือนางสาวไทย หน้าบ่งามคือนางสาวไทย บ่ละมีไผจับจอง เขาลบมองข้ามไป
เอายิ้มหน่อยเร็ว
จนละมาจมยากแท้ ไผบ่แลบ่ไกลไผคิดซึกไม่เอ้ยก็บ่หัน สามองแน่นอนบุญบ่พอเฮ็ดต่อก็บ่ทัน นอนฝันแล้วผู้เดียวสอดเศร้า นอนเหงาแล้วผู้เดียวขอมอน้อยบ่พอต้องกินน้ำตาบุญน้อยบ่พอ ต้องกินน้ำตา สาวชาวนาหน้าดำเหมือนเป็นกำจองพา คอยน้องคอยคนฮัก ไปสิมักกะมาที่ให้ที่นาสิยกให้ฟรีๆไปสนใจน้องสาวอย่ามัวหูเบาให้เฝ้ามาคุย คันนี้ก็เชิญเลยโลดอายสนใจก็เชิญมาโลดเจ้าน้องบ่เอาเลยเงินค่าดองน้องบ่เอาเลยเงินค่า ดอง
พี่น้อยยิ้มหน่อยเร็ว โลกสดใส
สาวชาวนาจังน้องบ่มีไผมองมาจ้องมาหา บ้านอยู่เมืองอุบล บ่มีคนเมตตาเคยเป็นสาวนา บ่มี ทุกข์แล้วมาทุกข์แท้นอตั้งตาเฝ้ารอแฟนบ่พอสักที ลำนี้ตั้งแต่มันกลางดำนาจนแห้งเป็นกลาง บ่งามคือนางสาวไทย หน้าบ่งามคือนางสาว ไทย บ่ละมีไผจับจองเขาลบมองข้ามไป จนละมาจมยากแท้ ไผบ่แลบ่ไกลให้คิดซึกไม่เอิ้นก็บ่หัน สามาองค์แท้นอ บุญบ่พอเฮ็ดต่อก็บ่ทัน นอนฝันแล้วผู้เดียวสอบเศร้า นอนเหงาแล้วผู้เดียวขอมองน้อยบ่พอต้องกินน้ำตาบุญน้อยบ่พอ ต้องกินน้ำ นา